นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อปปมายุมนุสสานัง หีเรยยะนัง สุปุริโส จเรยยาดิฏฐสีโสวะ นัตถิมัจจุสนาคโมติ บัดนี้จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในอปฺปมายุกถา พรรณนาความตาย พรรณนาความตามพุทธาสิทธิ์ เบื้องต้นพอสมควรแก่เวลาสืบไป สมเด็จพระบรมศาสดา ผู้ทรงพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่แก่ปวงประชาสัตว์เป็นเนืองนิตย์ ย่อมทรงชักนำให้ประกอบกิจอันจะให้เกิดผลที่ดีงามแก่ตนและท่าน ตามกาลสมัย ทั้งทรงสอนเน้นหนักเพื่อมิให้พุทธบริษัทเป็นผู้ประมาท ดังพระบรมพุทธาวาทที่ตรัสประทานว่า ท่านทั้งหลายจงอย่าประกอบด้วยความประมาทเนืองๆเลย ไม่พึงอยู่ร่วมด้วยความประมาท ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน ประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด เพราะผู้ไม่ประมาทแล้วเพ่งพินิจอยู่ ย่อมได้รับความสุขอันไพบูลย์ดังนี้ จริงอยู่ ผู้ที่ไม่ประมาทมีสติรู้สึกอยู่เนืองนิตย์ ย่อมประกอบกิจล้วนเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย มีความขวนขวายไม่ผัดต่อเวลา อุตสาหะบำเพ็ญกุศลคุณงามความดี เพื่อหวังจะให้บังเกิดประโยชน์สุขแก่ตนเป็นที่ตั้งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า สมเด็จพระบรมศาสดาทรงเห็นประโยชน์อันไพศาลดังเช่นนี้ จึงทรงตรัสเตือนพุทธบริษัทอยู่เสมอเพื่อมิให้เป็นผู้ประมาท อนึ่งเพราะความที่นรชนทั้งหลายจะต้องมีความตายอยู่เบื้องหน้า อันสัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่เคยมี และสิ่งที่จะพาไปด้วยได้เมื่อตายก็มีแต่บุญและบาป ซึ่งแต่ละคนได้สะสมโดยทำไว้เอง ส่วนสรรพสดุแม้จะเป็นแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดาอันมีค่า หาได้ติดตามไปไม่ โดยที่สุดถึงร่างกายซึ่งอยู่กับท่านตลอดเวลา ก็ยังพาไปด้วยไม่ได้ สมตามในพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่า สัพเบสัตตามะริสสันติ มรณังตังหิชีวิตัง ความว่า สัตว์ทั้งหลายจักต้องตายด้วยกันหมด เพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด ยัตถากัมมัง คมิสสันติ ปุญญปาปะพรูกมัง สัตว์ทั้งหลายจะเป็นผู้เข้าถึงผลบุญและผลบาป และไปตามกรรมที่ตนได้ทำไว้แล้วอย่างไรสืบไป ดังนี้ นอกจากนั้นยังทรงแสดงเป็นการยืนยันว่าความตายเป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายจักต้องตายทั่วกันหมด ดังพระพุทธพจน์ความว่า สัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายด้วยวิธีอันใด อุบายวิธีนั้นหามีไม่ ถึงจะอยู่ไปจนชราก็ต้องตาย เพราะสัตว์ทั้งหลายมีอันต้องตายอย่างนี้เป็นธรรมดา ดังนี้ ความจริงชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลายนั้น ไม่มีเครื่องกำหนดหมาย ใครๆก็ไม่อาจทราบได้ว่าจะแตกดับไปในวันเวลาใด ทั้งเป็นไปโดยฝืดเคืองลำบากประกอบด้วยทุกข์ มีความแปรปรวนไม่คงที่ เพราะสังขารนี้เป็นสภาพอันเกิดแต่เหตุ โดยสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลก็ล้วนมีความดับเป็นธรรมดา เหตุอันแต่งสังขารขึ้นนั้นย่อมมีกำลังยังสังขารให้เป็นไปเพียงชั่วคราว ถ้าเหตุสิ้นสังขารก็ต้องสิ้น ธรรมดาของสังขารย่อมเป็นอยู่เช่นนี้ บุคคลผู้ไม่รู้เท่าทันสังขาร จึงมัวเมาประมาทในวัยบ้าง ในความเป็นหนุ่มเป็นสาวบ้าง ในความเป็นผู้ไม่มีโรคบ้าง ในชีวิตบ้าง ไม่อาศัยสังขารทำคุณประโยชน์แก่ตนแลบุคคลอื่นตามสมควร จึงชื่อว่าไม่ได้ถือเอาประโยชน์ของร่างกาย กับอาศัยสังขารทำความชั่ว ที่เป็นดังเช่นนี้ก็เพราะเป็นผู้ประมาท ส่วนนักปราชญ์ผู้มีปรีชาญาณ พิจารณาเห็นความจริงของสังขารด้วยประการดังนั้นแล้ว เป็นผู้ไม่ประมาท และดำรงตามพระพุทโธวาท รีบเร่งประกอบกรณียกิจบำเพ็ญกุศลสุจริตให้เกิดให้มีในตนจนสุดความสามารถ ไม่ไว้วางใจในอายุและชีวิต คือความเป็นอยู่ของตนอันน้อยนิด และเป็นอยู่ได้ไม่นานนั้น พยายามบากบั่นบำเพ็ญประโยชน์อันดีงาม เพื่อได้เป็นที่พึ่งของตนทั้งปัจจุบันและในเบื้องหน้าสืบไป ทั้งไม่มัวเมาหลงใหลในชีวิตอันปราศจากสาระ ซึ่งจะต้องตายทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลกนี้โดยไม่มีประโยชน์ เพราะความตายย่อมมาถึงแน่นอน แลเป็นสิ่งที่ผัดไม่ได้ สมดังพุทธภาษิตที่ตั้งเป็นนิเขปบท ณ เบื้องต้นว่า อปปมายุมนุสสานัง หีเรยยนัง สุปุริโส จเรยยาดิตตสีโลวะ นัตถิมัจจุสนาคโม ความว่า อายุของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนัก บุรุษผู้มีปัญญาดี พึงดูหมิ่นอายุอันน้อยนั้นเสีย พึงปฏิบัติตนดังคนที่มีศีรษะถูกไฟไหม้ ฉะนั้น อันความตายที่จะไม่มาถึงเป็นไม่มี ดังนี้ พระพุทธภาษิตนี้ตรัสสอนสัตบุรุษมิให้มีความประมาทต่อชีวิตของตน และให้รีบบำเพ็ญบุญกุศลให้บริบูรณ์ไพบูลย์ ไม่ปล่อยกาลเวลาให้ล่วงเลยไปเสียเปล่า เพราะคนเราเกิดมาแล้วจะต้องตายแน่แท้ ต่างแต่จะเร็วหรือช้ากว่ากันเท่านั้น นอกจากนี้อันชีวิตความเป็นอยู่กล่าวคืออายุนี้ มีระยะกาลอันพึงกำหนดนับได้ไม่นานนักเลย เพราะจะต้องล่วงลับดับไป ถึงเป็นอยู่ก็ยังกำหนดได้อีกว่าหย่อนกว่า100 ปี พ้นจากนั้นมีน้อยนัก ไม่ถึงซึ่งอันนับได้ มีแต่จะสั้นลง ตรงตามพระพุทธภาษิตในชราคสูตร ความว่า ชีวิตความเป็นอยู่ คืออายุนี้น้อยนัก สัตว์ที่เกิดมาแล้วย่อมสิ้นชีพไปแต่ภายใน100 ปี แม้หากว่าผู้ใดมีชีวิตเป็นอยู่ได้เกินกว่า100 ปีไป ผู้นั้นก็จะต้องตายเพราะชราแน่แท้ ดังนี้ ท่านพรรณนาระยะกาลในระหว่างเกิด จนถึงวาระที่แตกดับของมนุษย์ไว้สาม คือ ปฐมวัย มีระยะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุไม่เกิน 25 ปี มัชฌิมวัย มีระยะตั้งแต่ 25 ปีถึง 50 ปี ปัจฉิมวัย มีระยะตั้งแต่พ้น 50 ปีแล้วจนตลอดอายุขัย ความแปรแห่งสังขารผ่านวัยทั้งสาม อุปมาดั่งการข้ามสะพานโค้ง ต้องเดินขึ้นสู่ที่สูงก่อนจึงถึงที่ราบ และเดินต่ำลงจนถึงพื้น แต่คงผ่านไปไม่ได้ตลอดทั้งนั้น ย่อมดับเสียในระหว่างเป็นอันมาก เพราะกำลังแห่งชีวิตคืออายุ อันธรรมดาแต่งมาย่อมไม่เสมอกัน นอกจากนั้นยังเนื่องด้วยมีปัจจัยภายนอกสนับสนุน และตัดรอนในระหว่างมีส่วนหนึ่งอีก ซึ่งทำให้เหตุภายในเป็นไปสั้นแลยาวต่างกัน กล่าวโดยย่อก็คือสังขารเป็นสภาวะเกิดแต่เหตุ เมื่อเหตุสิ้นสังขารก็ต้องสิ้นตาม เหมือนพืชทั้งหลายที่หว่านลงในผืนดิน ต้องอาศัยรสแผ่นดินและใยยางในพืช พืชนั้นจึงเจริญงอกงามได้ ตรงตามพุทธภาษิต ความว่า พืชชนิดใดชนิดหนึ่งซึ่งหว่านลงในนาหรือในไร่ อาศัยรสแผ่นดินและรสในพืชนั้นทั้งสองประการ ย่อมงอกงามขึ้นได้ข้อนี้ฉันใด ธาตุ ขันธ์ อายตนะหกเหล่านี้ อาศัยเหตุย่อมเกิดขึ้น เพราะเหตุสลายก็ย่อมดับไป ฉันนั้นแล แต่เมื่อจะกล่าวในทางอันเป็นอย่างสุขุมแล้ว ย่อมกำหนดเห็นความแปรแห่งสังขารในชั่วขณะหนึ่ง คือ ไม่คงที่อยู่นาน ชั่วระยะกาลเพียงนิดก็แปรเปลี่ยน ชีวิตอัตภาพและสุขทุกข์ทั้งปวงประกอบกันเป็นธรรมดา เสมอด้วยจิตดวงเดียว ขณะย่อมเป็นไปพลัน อธิบายว่า ความแปรแห่งจิตเจตสิกธรรมอันเป็นไปในชั่วขณะ โดยอารมณ์หนึ่งเกิดขึ้น แล้วก็อันตรธานหายไป อารมณ์อื่นเกิดขึ้นใหม่แทนพลัน ดุจควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นจากปล่องควันเก่า ลอยขึ้นแล้วจางไป ควันใหม่ลอยขึ้นแทน ผู้ที่ไม่ทันคิดก็เข้าใจผิดโดยสำคัญว่าเป็นควันไฟเดิม สัตว์ทั้งหลายที่ได้ชื่อว่ายังมีชีวิตเป็นอยู่ ก็เพราะมีรูปธรรมนามธรรม เกิดสืบเนื่องกัน อันเรียกว่าสันสติ สมัยใดรูปธรรมนามธรรมไม่สืบเนื่องกันดังเดิม สมัยนั้นสัตว์นั้นก็ย่อมชื่อว่าตาย สังขารทั้งหลายที่ได้ชื่อว่าไม่เที่ยง เพราะมีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลาง และมีความแตกสลายในที่สุด ฉะนั้น ต่อแต่นั้นในพระสูตรนี้ ได้แสดงอุบายไว้หลายข้อด้วยกัน สำหรับเป็นอุบายวิธีเครื่องพิจารณามรณะ โดยเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เป็นโยนิโสมนสิการควรใส่ใจ ดังจะได้รับประทานวิสัชนาพร้อมทั้งอธิบายเป็นลำดับไป ข้อหนึ่ง ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเหมือนหยาดน้ำค้าง ธรรมดาหยาดน้ำค้างที่ตกเปียกชุ่มใบหญ้าแต่เวลากลางคืน ครั้นพระอาทิตย์ขึ้นสาดแสงแผดเผา น้ำค้างนั้นก็พลันที่จะเหือดแห้งหายไป ไม่ชุ่มอยู่นานได้ ข้อนี้ฉันใด ชีวิตมนุษย์ทั้งหลายก็เช่นนั้น กล่าวคือ เมื่อมีชาติความเกิดเป็นเบื้องแรกแล้ว ก็ถูกชรา พยาธิ และมรณะรุมเผา ไม่ให้ดำรงอยู่ได้นาน เกิดแล้วก็ย่อมต้องแก่เฒ่า เจ็บไข้ ตายไปในช่วงเวลาไม่ถึง100 ปี ฉะนี้ ข้อ 2 ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเหมือนหยดน้ำ ธรรมดาหยดน้ำที่เกิดจากฝนเม็ดโต ตกลงมากระทบพื้นด้วยกำลังแรง กลายเป็นหยดน้ำให้ปรากฏ ย่อมพลันจะแตกไปไม่ปรากฏอยู่ได้นาน ข้อนี้ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น กล่าวคือ เกิดขึ้นเพราะความประชุมแห่งเหตุ เมื่อเหตุสลายจากกันก็พลันดับไป ฉะนี้ ข้อ 3 ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเหมือนรอยไม้ที่ขีดลงในน้ำ ธรรมดาน้ำเป็นของที่เหลวที่ไม่แยกจากกัน เมื่อบุคคลเอาไม้ขีดลงเพื่อให้น้ำนั้นแยกกัน พอไม่มีไม้คั่น น้ำก็กลับเลื่อนไหลรวมตัวกันอีก รอยที่คั่นย่อมไม่ปรากฏ ข้อนี้ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น ที่ยังคงอยู่ได้ก็เพราะมีเหตุปัจจัยหนุนเป็นเครื่องอาศัย เมื่อหมดปัจจัยเกื้อหนุนชีวิตก็ต้องสลายลงในที่สุด สมด้วยพระพุทธนิพนธ์ความว่า เมื่อใดอายุ ไออุ่น และวิญญาณ ละจากกายนี้เสีย เมื่อนั้นกายนี้ก็ย่อมต้องนอนถูกทอดทิ้ง หาสาระไม่ได้เลย ข้อ 4 ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเหมือนลำธารอันไหลลงจากภูเขา ธรรมดากระแสน้ำในสายธาร ไหลจากที่สูงไปไกลกำลังเชี่ยว ย่อมพัดพาเอาสิ่งที่อาจนำไปได้ด้วยมิได้มีหยุดหย่อนสักขณะ มีแต่จะไหลไปอย่างเดียว ข้อนี้ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น เพราะเมื่อวันคืนล่วงไปล่วงไป ก็ย่อมพัดต้อนเอาชีวิตสัตว์ทั้งปวงให้ไหลล่วงตามไปด้วย โดยมิได้มีการหยุดพักเลยสักครู่หนึ่ง ข้อ 5 ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเหมือนก้อนเขฬะที่ปลายลิ้น ธรรมดาบุคคลผู้มีกำลัง ย่อมถ่มก้อนเขฬะที่ปลายลิ้นออกจากปากได้โดยไม่ยาก ฉันใด ชีวิตนี้ก็พลันมีจะแตกดับไปได้โดยง่ายฉันนั้น ข้อ 6 ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเหมือนชิ้นเนื้อที่ถูกแนบไฟ ธรรมดาชิ้นเนื้อที่บุคคลนำลงใส่ในกระทะ ซึ่งร้อนตลอดเวลาวันยังค่ำ ชิ้นเนื้อนั้นย่อมพลันไหม้ ไม่ทนอยู่นานได้ ข้อนี้ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ที่ต้องถูกเพลิงคือกิเลสและกองทุกข์เผาผลาญตลอดเวลา จึงไม่อาจดำรงอยู่ได้นานฉะนั้น ข้อ 7 ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเหมือนกับโคที่จะถูกเชือด เมื่อโคนั้นถูกต้อนไปสู่ที่เขาจะประหาร ย่างเท้าเดินไปแต่ละก้าว ความตายก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ ข้อนี้ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย เมื่อวันคืนผ่านพ้นล่วงไป ก็ใกล้ความตายเข้าไป คล้ายวัวที่เดินไปสู่สถานที่ถูกฆ่าฉันนั้น สาธุชนพุทธบริษัท เมื่อทราบชัดเรื่องอุปมาชีวิตดังที่แสดงมา พึงพิจารณาให้เห็นโดยแจ่มแจ้งว่า ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นมีเวลาอยู่ได้ในโลกนี้น้อยนัก ไม่นานเลย ควรมีสติไม่ประมาท แล้วเร่งบำเพ็ญบุญกุศลให้เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง ไม่ควรที่จะปล่อยเวลาให้ล่วงไปเปล่าประโยชน์ จะได้ถือเอาสิ่งอันเป็นสาระออกจากร่างกายอันหาสาระมิได้นั้น เพื่อให้เป็นที่พึ่งอันมั่นคงของตนในภายหน้า มีอรรถาธิบายดังแสดงมาพอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง